ครับ วันนี้พามาส่งมอบครับผมนะครับ เป็นรถแทรกเตอร์นะครับ รุ่นห้าศูนย์สี่ศูนย์ ดี ครับ เป็นน้องใหม่ล่าสุดนะครับ ของรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์นะครับ ส่งมอบอีกขั้นครับผมเมื่อวานนี้เพชรบูรณ์วันนี้ภูกระดึงครับ อ่าเงินสดคือกันครับวันนี้ นะครับ อุปกรณ์ครบชุดครับ แต่ว่าคันนี้จะเป็นพานหานะครับพานหากินที่เต็มใบยี่สิบสี่นะครับ จะนักจะเต็มครับคันนี้นะครับ ผมสำหรับเซลล์บิ๊กเอ็มครับผมจะนักจะเต็มทุกคันอยู่แล้วนะครับ ผม นะครับนี่ ไฟทำงามเลยครับผมนะครับ ไฟสีก็มี ข้างหลังเป็นไฟกระพริบครับ นี่ไฟรีซิงก็มีให้ครับผมนะครับติดให้เลย ครับ ข้างกันก็เป็นจอห์นเดียร์ครับนี่อันนี้เป็นจอห์นเดียร์กันนะครับ เป็นตาหาง นะครับได้เป็นสามศูนย์สามหกอีนะครับ บ้านข้างหลังคุณก็จะเป็นสามศูนย์สามหกอีคือกันนะครับ ติดกันเลยนะครับ แต่ว่าอ่าบ้านหลังกลางๆนี่เพื่อนเอาเป็นห้าศูนย์สี่ศูนย์ ดีครับผมสี่สิบแรงม้านะครับ เครื่องยนต์ สองพันเก้าร้อย ซีซี ไม่มีเทอร์โบนะครับ คันนี้อุปกรณ์ครบชุดเลยครับ ลูกค้าจัดอุปกรณ์ครบชุดนะครับ ใบมีด นาซาผานกินซิสเต็มนะครับโรตารี่จอเจริญนะครับ เมตรแปดสิบนะครับ นะครับเลิกงานยามดีครับผมนะครับ รับรถก่อนเที่ยงนะครับ สำหรับของแถมนะครับผมเซฟเอ็มจัดหนักจัดเต็มให้ทุกคันอยู่แล้วครับผมนะครับ ผานหาจานยี่สิบสี่นิ้วครับของกินซิสเต็มนะครับ เงินสดครับผมเงินสด อ่าส่งอย่างต่อเนื่องครับ อ่าเมื่อวานนี้ส่งเพชรบูรณ์ครับวันนี้ส่งภูกระดึงนะครับ เบิ่งไฟครับ อ่า แต่งให้เลยนะครับ ไฟรีซิ่งก็แต่งให้ครับ เออ เอาตัวที่ส่วนดี สี่สิบแรงม้าไม่มีเทอร์โบครับผม อ่าเดี๋ยวพามาชมของแถมครับ อันนี้เป็นลอตเตอรี่ครับ เดี๋ยวจะเอาลงลอตเตอรี่ลงนะครับ นี่ของแถม มีเครื่องอัดฉีดครับผมนะครับ ตู้เชื่อมนะครับ ถังน้ำมันสามสิบลิตรนะครับ แล้วก็ กระบอกอัดจระบีแล้วก็จระบีนะครับ แล้วก็เสืออีกสิบตัวนะครับผมนะครับ ฟรี ชุดจดทะเบียนให้เลยนะครับ คันนี้ ของแถมนี้มาใหม่หลายรายการครับ อ่าเดี๋ยวไปเบิ่งรถกันก่อนนะครับ อยู่รถมีหยังเนี่ย นะครับ ของแถมนี่บ่ต่ำกว่ายี่สิบรายการนะครับ อ่าไฟอันนี้เป็นไฟด้านหลังครับผมนะครับ ลูกค้าเขามาจัดให้ครับ เป็นไฟเจ็ดสี นะครับพัดลมใต้หลังคาติดให้นะครับ อ่าขนาดเป็นไฟสีเขียวครับ อันนี้เป็นไฟรีซิงครับ ไฟรีซิงติดให้เลย นะครับ นี่ขนาดเป็นไฟสีส้มครับไฟ daylight นะครับงามๆเลย นี่นะครับ อันนี้เป็นน้ำต่อใบมีดครับ นี่นะครับขาไปเลยเลย <laughs> น้ำต่อมีดต้องมีครับของมันต้องมี เนี่ยติดให้เลยนะครับ อ่าสี่ขาดครับผม ติดใบมีดให้เลย นะครับปกติจะบ่มีนะครับผมนะครับจะบ่มี มันต้องมันต้องสั่งเฉพาะนะครับผมนะครับแต่จะติด นะครับพอบางท่านก็เป็นอย่างว่าไอ้ขั้นที่ส่งเพชรบูรณ์ก็บ่ได้ติดนะครับเพราะว่าลูกค้าบ่เอา นะครับอันนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะครับจะติดหรือไม่ติดนะครับแล้วแต่ลูกค้าเลยนะครับเนี่ย ไฟสปอตไลท์ติดบนหลังคางามๆเลยครับเวทขางมีให้เรียบร้อยครับ เอ๊ะ นะครับ
มันเด้งดาวขั้นขั้น ขั้นตรงไหน
ครับเป็นเงินสดครับผม ส่งมอบ อ่าที่ภูกระดึงนะครับ อำเภอภูกระดึงจังหวัดเลยนะครับ ติดสติกเกอร์บิ๊กเทรกเตอร์จอห์นเดียร์พร้อมนะครับงามๆไปเลย นี่ครับ หาสิ่งผูกไฮครับ นี่ <laughs> งามๆไปเลย นะครับ น้ำมันเติมให้เครื่องถังครับ น้ำมันส่งมอบเครื่องถัง ครับพัดลม ติดให้เรียบร้อยนะครับใช้งานได้จริงนะครับ ประมาณนี้ครับเดี๋ยวพาไปเบิ่ง เอ่อเอาโรตารี่ลงนะครับโรตารี่เป็นของจอเจริญครับ เป็นจอเจริญเมตรแปดสิบครับ อันนี้ลูกค้าเลือกได้นะครับผมนะครับ แต่ว่าเวลาจัดเขาชิ้นเชือกมันจะได้แค่เมตรแปดสิบนะครับแต่ว่าถ้าเป็นซื้อสดนี่ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยจะเอาสองเมตรหรือเมตรแปดสิบนะครับราคาก็ต่างกัน อ่าเจ็ดแปดพันนะครับผมเจ็ดแปดพันนะครับอันนี้เป็นระบบฟันเฟืองนะครับผมนะครับ อ่าจะบ่จะบ่ได้เป็นระบบสูนะครับของจอเจริญนะครับเอ นะครับ ใส่เลย อ่าเมตรแปดสิบนี่ใส่ อ่ารุ่นห้าสิบแรงก็ได้สี่สิบแรงก็ได้นะครับผมนะครับเพราะว่าสี่สิบแรงกับห้าสิบแรงนี่อุปกรณ์ตัวเดียวกันนะครับอยากใส่ยาวใหญ่นะครับจัดไปเลยครับสองเมตรครับผมสี่สิบแรงได้สบายนะครับ ส่วนมากห้าสิบแรงน่าจะใส่เป็นสองเมตรครับผมหลายกว่านะครับแต่ว่าเวลาจัดเขาดินเชื่อนะครับโรตารี่อ่าสองเมตรนี่ อ่าสี่สิบแรงนี่เขาจะบ่ให้นะครับผมจะได้แค่เมตรแปดสิบนะครับแต่ว่า ถ้าเราซื้อสดนะครับหรือว่าซื้อต่างหากกับรถนะครับผมไปใส่สามารถใส่ได้เลยนะครับผมนะครับเพราะว่ากำลังแรงม้าของเขานี่มันเหลือๆอยู่แล้วครับเครื่อง สองพันเก้าร้อย ซีซีเนาะ นะครับผม คืออันทุกอย่างครับต่างแค่เทอร์โบนะครับแล้วก็ราคากับห้าสิบแรงนะครับราคาต่างกันเป็นแสนครับ อ่า โมเดลซ้ำกันครับผมตัวรถซ้ำกันเหมือนกันทุกอย่าง ต่างแค่เทอร์โบ แล้วก็ราคาครับ เดี๋ยวเพิ่นเอาเขียนอ่าเอาโรตารี่ลงนะครับผมนะครับ เดี๋ยวก็ ขออนุญาตนะครับ ผมขอไปเซ็นเอกสารก่อนนะครับ อ่า เดี๋ยวส่วนการทำงานจังไดเดี๋ยวพามาเบิ่งคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเพราะนักกีฬาผม หากท่านใดที่สนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผม นี่นะครับเบอร์โทร <laughs> ศูนย์แปดศูนย์นะครับผมสองแปดสองเก้าสองห้าแปด หรือจะเป็นอีกเบอร์โทรหนึ่งครับผมศูนย์หกห้าสามสี่หกแปดเก้าห้าศูนย์บิ๊กเทรกเตอร์จอห์นเดียร์ครับ โทรเข้ามาสอบถามมังกรได้นะครับ ถ้าท่านไหนนะครับที่มาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับผมกด subscribe กันนำแน่ นะครับพบกันใหม่นะผมสวัสดีครับ